คุณลูกค้าขาตัวนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยลูกค้าน้ำหนักเท่าเดิม ถ้าลูกค้ากินเยอะ ถ้าลูกค้ากินน้อยลูกค้าจะผอมลงค่ะ ถ้าลูกค้ากินเยอะน้ำหนักจะเท่าเดิมฟังดีๆนะ ถ้ากินเยอะแบบพิมพ์ น้ำหนักจะเท่าเดิมไม่มีอ้วนขึ้น ถ้ากินน้อยแล้วอยากผอมลงแบบธรรมชาติไม่กลับมาโยโย่ไม่ใช้ยาให้เอาตัวนี้ คุณลูกค้าท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองกินอะไรก็อ้วน แดกสามคำขึ้นสองโล วิ่งสองโล ลงสามขีด ตอนกินไม่คิดกางเกงฟิตแล้วโวยวาย เอานี่เลยค่ะ ไฟเบอร์ตัวดีได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าดีมาก ไม่มีมวนท้อง ขี้ไม่ป๊อตแป๊ด ขี้เป็นไขมัน กินแล้วรู้สึกอิ่ม ที่สำคัญผอมลง คุณลูกค้าคะกินอย่างนี้ค่ะ อ่ะ ใส่ไฟเบอร์ลงไปค่ะ แล้วก็ แล้วกินค่ะ ลูกค้ากินก่อนนอน วันนี้ไปกินอะไรมาไม่สน บุฟเฟ่หรูที่ไหน ท่านใดกินแล้วสั่งไม่เลิก ไปกินอะไรมาก็แล้วแต่ คุณลูกค้าขาฟังพิมรี่พูดดีๆ ถ้ากินไฟเบอร์ น้ำหนักเท่าเดิมค่ะ ถ้าไม่ได้กินไฟเบอร์ สองวันขึ้นสองโลแน่นอน คุณลูกค้าขาท่านใดที่อยากล้างลำไส้ ท่านใดที่อยากให้อิ่มท้อง ตัวนี้ทำจากบุกแล้วมันจะฟูในท้องลูกค้าจะอิ่มได้นานขึ้น อยู่ท้องนาน ถือเป็นการปิดจ็อบวันนั้นๆค่ะ บรรดาผัวผัวที่ขี้ไม่สุดขี้ไม่ตรงนั่งขี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงจนคิดว่าคุยกับกิ๊กหรือเปล่าให้ลองกินตัวนี้ค่ะ รับรอง ทีเดียวจบค่ะ